Oh my God.
คือตอนนี้บุมอยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้บุมอยู่ที่บ้านของบุมนะคะ ตอนนี้บุมอยู่ที่บ้านของบุมแล้วก็อยู่กับพ่อแล้วก็พี่สาวนะคะ แล้วก็พี่สาว พี่ขวัญนี่สิ พี่ขวัญมานี่สิ พี่ขวัญมานี่สิอ๋อ อ๋อ อ๋อ โอ้โห ก่อนสิ เจ้าของวันนี้เจ้าของใหม่สิ วันนี้เจ้าของใหม่ <laughs> คือพ่อดูแบบว่า คืออันนี้ก็เป็นเจ้าของใหม่ของสองตัวนี้นะคะ แต่ว่าหลักๆเลยนะคะ หลักๆเลยจะเป็นพี่สาวบูมดูนะคะ
เดี๋ยวเพื่อนออกมา
หลักๆจะเป็นพี่สาวบูมดูนะคะ คือตอนนี้ นางด้วยความที่นางเป็นตัวผู้นางก็จะเยี่ยวรอบบ้านเลยนะคะ นางก็จะเยี่ยวรอบบ้านเลยนะคะ ใช่ไหมคะ อ่ะแต่วันนี้บูมมาแล้วใช่ไหมบูมมาแล้วบูมก็เลยไม่พลาดเอาตัวที่ว่าบูมมาเป็นพรีเซนเตอร์มา บูมมาขายของเหรอใช่ค่ะบูมมาขายของนะคะวันนี้
อยากลองใช้
เธอไม่เคยใช้เลยใช่ไหม
ใช่
แต่เธอจะจับหมาเธอไม่เอาฉันจะให้พ่อใช้ คือบูมต้องบอกก่อนนะคะสำหรับตัวโอชินมา บูมน้องบูมขายของแล้วเหรอใช่ค่ะบูมขายของแล้วนะคะคุณพ่อเชิญตรงกลางเลยค่ะ เราจะขายของกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบูมไม่ได้รวยจาก วิธีอื่นนะคะ ก็คือนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือเป็นการที่ เนี่ยเจ้าของมาน้องบัตตี้นะคะน้องบัตตี้เนี่ยเป็นคนเอามาบอกว่าพี่บูมเอามาให้พ่อเอามาให้พ่อให้พี่บูมดูซิคือบูมจะให้ดูนะคะผิวพ่อ กับผิวบูมนะคะ คืออันนี้บูมใช้เนี่ยอันนั้นเราลองนะใช่ไหม อันนี้ผิวพ่อกับผิวลูกนะคะผิวพ่อกับผิวลูกคือพ่อเนี่ยดำแดดนะคะเพราะว่าพ่อดำแดดนะคะเดี๋ยววันนี้บูมจะมาผิวพ่อค่ะเธออยากแต่มันตัวใหญ่อะแต่มันไม่กัดเธอนะ E7 กับ E11 อะนะคะวันนี้บูมจะเอาตัวโอชินมาร์กนะคะตัวโอชินมาร์ก เขาเรียกว่าสูตรใหม่ เขาเรียกว่าสูตรใหม่ตอนนี้ยอดขายทะลุ 50,000 กระปุกแล้วนะคะตอนนี้พ่อรู้ไหมคะว่าตอนนี้ยอดขายโอชินมาร์ก 50,000 กระปุกรู้ไหมคะ
รู้
รู้ตอนไหนรู้ตอนที่ผมบอกเหรอ
ตอนนี้
<laughs> พ่อบอกว่ารู้ตอนไหนรู้ตอนที่ผมบอกนะคะมา
รู้ตัว
โอชินมาร์กบูมบอกเลยว่าเป็นตัวที่บูมใช้ประจำเลยนะคะเป็นตัวมาสผิวนะคะที่บูมเป็นพรีเซนเตอร์และบูมก็ เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนเป็นเจ้าของแบรนด์นะเป็น brand ambassador เป็นพรีเซนเตอร์เป็นผู้ใช้จริงเป็นทุกอย่าง อันนี้พ่อบูมนะคะบูมจะให้ดู มาร์กไปเลย นะคะมาร์กไปเลย มาร์กเพียง10 นาทีก็เห็นผลแล้วนะแต่ถ้าอยากจะให้ แบบว่า เห็นผลชัดมากๆทิ้งไว้40 นาทีค่ะ นะคะทิ้งไว้40 นาทีค่ะ อันนี้บูมเอามาให้ดูเลยนะคะก็คือเราจะพูดเรื่องสุนัขน้องหมาไปคือมันต้องมาร์กไว้นานไงคะมันต้องมาร์กไว้นานมันก็เลยต้องบูมก็เลยต้องอันนั้นก่อน
เนี่ย
นี่นะคะพ่อย้ายมาโดนเด้ บูมก็ต้องพูดภาษาบ้านกับพ่อนะคะอย่าให้หมาโดนนะคะ จริงๆเธอไม่ต้องมาร์กเนาะ
ไม่ต้อง
อ่ะนะคะ อันนี้บูมมาร์คทิ้งไว้นะคะอันนี้บูมมาร์คทิ้งไว้ให้พ่อนะคะแล้วก็เราจะพูดคุยกันต่อนะคะเท่าไหร่คะตอนนี้มีโปรโมชั่นพ่ออย่าโดนเด้อ่ะบูมก็จะบอกพ่อว่าอย่าโดนบูมนะคะบูมก็จะบอกพ่อว่าอย่าโดนบูมนะคะบูมต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวโอชินมาร์กเนี่ยไม่มีสารเจือไม่มีกรดอันตรายนะคะไม่มีสารเจือปนและที่สำคัญนะคะบูมบอกไว้ก่อนว่าถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะแล้วบูมบอกเลยใครที่มีผิวดำเหมือนพ่อบูมเป็นคนผิวคล้ำพ่อบูมเป็นคนผิวคล้ำใครดำแดดนะคะใครดำแดดใครหรือว่าใครที่แบบมีปัญหาผิวดำผิวหมองคล้ำเนี่ยบูมจะมาให้ดูแล้วก็ให้ดูกันจะๆเลยนะคะจะให้ดูกันแบบจะๆเลยนะคะโปรโมชั่น390 บาทค่ะโปรโมชั่น390 บาทส่งฟรี
Oh my God.
พูดเลยค่ะพูดเลยพ่อพูดเลยค่ะพ่อเชิญค่ะ
ทำไมต้องมาใช้ตัวนี้เพราะว่า
อยาก
ของเขาดี
ขวัญ
ใช้มาแล้วมันดีจริงๆถ้าคุณไม่ลองคุณไม่รู้นะครับ
เชิญขายต่อค่ะ
ยังไงก็ขอฝากไอ้ครีมตัวนี้ สำหรับ คนที่ดู แล้วคนที่ อยากลองก็ สั่งซื้อได้
อ่า